สวัสดีจ้ามาพบกันที่แปลงกระเทียมป่าในสวนของเรานะจ๊ะพี่น้องจ้า ค่ะมาอัปเดตจ้าวันนี้ ต้นโตพอที่จะ นำไปทำอาหารได้แล้วจ้ะไม่ได้เข้าสวนมาประมาณสี่วันนะคะ เพื่อเตรียมการต้อนรับครอบครัวนั่นแหละพี่น้องจ๋ามาดู ต้นกำลังน่ากินเลย <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตรั้วสวนให้พี่น้องได้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปถัดๆไปมาเก็บกระเทียมป่า ไปทำอาหารพร้อมๆกันจ้ะ ขึ้นมาเพียบเลยพี่น้องจ๋าดูค่ะนี่คือต้นของปีที่แล้วนะคะเพราะว่าปีที่แล้วเรา ไม่ได้เก็บเม็ดเขาค่ะเก็บไม่ทันจ้ะเพราะว่ามัวอยู่ในดงในป่าเก็บเห็ดและเก็บผลไม้นะคะพอมาดูอีกทีก็คือ เขา แตกกระจายเลยค่ะเม็ดแก่เขานะคะเขาก็เลยขึ้นแบบว่า มาเพียบเลย โอ้ยภูมิใจมาก ค่ะจากกระเทียมป่าที่ เราเริ่มต้นมาจากกระถางเล็กๆนะคะมีอยู่ประมาณสามต้นสี่ต้นจ้ะ ที่เพื่อนคุณแลมโบ้เขา ให้พันธุ์มา เมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะ ค่ะจากนั้นเขาก็แนะนำป่าซึ่งเป็นป่าของคุณลุงของเขา ก่อนที่เขาจะสร้างเป็นโรงงานน่ะ หอมก็เลยไปเอามา ขยายเรื่อยๆจ้ะขยายขึ้นเรื่อยๆปีละนิดละหน่อยนะ สามปีเราได้เป็นดงแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย กอกำลังน่ากินเลยค่ะเนี่ย มาเพียบเลยค่ะปีนี้แบบว่ามามาเกินพิกัดเลย <laughs> เดี๋ยวเขาก็จะ แตกไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะหว่านเข้าไปเรื่อยๆ ก็ภูมิใจที่ได้ดงกระเทียมป่า ส่วนตัวนะคะหลังจากที่เรา เดินทางไปเก็บประมาณแปดสิบกิโลเมตรจ้ะ จากบ้านนะคะ ประหยัดค่าน้ำมันค่ะแล้วก็ภูมิใจมากนะคะ ที่ เอฟ ซี ที่ติดตามชมคลิปก็ลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ แม้แต่คนไทยที่อยู่ไม่ไกลตัวแถวนี้นะ เขาก็เคยบอกว่าคิดได้ยังไง จะมาปลูกกระเทียมป่าบนภูเขาเขาบอกมันต้องอยู่ กับแม่น้ำหรืออยู่ทะเลค่ะ เราก็เลยทำ ออกมาได้ขนาดนี้ค่ะ บอกบอกเลยว่าภูมิใจมาก ปีนี้ยิ่งแบบว่าสวยงามมากค่ะ เนี่ยพี่น้องดู มาเป็นกอๆ แล้วก็แตกขยายไปเรื่อยๆนะเล็กๆนะ ตรงนี้ก็สงสัยเจ้าขี้เหร่มาเขี่ยใบมงใบไม้หล่นจากด้านบนลงมานะคะ ปล่อยให้เขาขึ้นตามธรรมชาติก่อน เนี่ยโอ้โห เป็นกระจุกกระจุกเลยค่ะ ให้หนูดูมุมใกล้ๆก่อนดูมุมใกล้ๆก่อน แล้วเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆค่ะ ขึ้นมาแบบนี้คือแบบว่า กำลังน่ากินเลยล่ะ เอาว่าจะพาลงไปข้างล่าง ติดลมติดลมอีกแล้ว ตามไปดู วันนี้ที่บ้านสวนของเราอากาศห้าองศานะคะวันที่ครอบครัวมานั่น เอ่ออยู่ประมาณศูนย์องศาหรือสององศาประมาณนั้นจ้ะ แต่นี่ค่ะที่เรามา ขยายเขานะคะ เดี๋ยวดอกวิสีป้าเริ่มจะบานแล้วนะตุ่มเล็กๆเนี่ยค่ะ ถ้าบานแล้วก็คือ แข่งกันงามละตรงนี้นี่ค่ะเห็นไหมคะ ตุ่มเล็กๆนะคะ เออปีที่แล้วเรา ขยายเขาด้วยนะคะไอ กระเทียมป่าแล้วก็วิสีป่าค่ะวิสีป่าก็คือ เราจะขยายสีสีชมพู ค่ะ ว้าวพี่น้องจ๋า น่าจะเป็นผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะเพราะว่าเมื่อสองปีที่แล้วเอาผักเสี้ยนมาลงไว้เยอะมากจำได้ไหมคะ ปีที่ผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้ไป เก็บกระเทียมป่าแล้วเขายิงปืนกันอะ แล้วเราก็รีบกลับเราก็เลยได้ผักเสี้ยนฝรั่งมาปลูกแต่ปีที่แล้วเขาไม่มาจ้ะ น่าจะใช่นะใบคล้ายๆเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไป แต่มา มาเป็นกระจุกกระจุกก็ หลายกออยู่นะเนี่ยค่ะแบบเนี้ยค่ะ ใบเล็กเกินที่ นี่น่าจะใช่นะ น่าจะใช่จ้ะลุ้นกันต่อไปนะ ใช่จริงๆแหละพี่น้อง ให้เขาโตกว่านี้สักนิดโอ้ใช่จริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ เราเอาเข้ามาปลูกแล้วก็ปีที่แล้วมองไม่ไม่ขึ้นค่ะ เนี่ย เขาเริ่มมาแล้ว <laughs> ผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะแล้วก็มีผักป่าเพิ่มขึ้นมาอีก เนี่ยจ้ะ ใช่จริงๆด้วยค่ะ ใช่จริงๆด้วยอู้มาเยอะเลยพี่น้อง แต่ว่ามันยังเป็นต้นเล็กๆกลุ่มเล็กๆอยู่จ้ะ โอ้ เออนี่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  เนี่ยค่ะ น่าจะใช่นะ หรือว่ามันยังหนาวมันยังแกนอยู่ค่ะสีก็ยัง เป็นแบบนี้อยู่ หูมาเยอะเลยค่ะ โอ้ย นี่นะเขาจะอยู่ในจุดนี้จ้ะ ตรงนี้ ที่เราลงกระเทียมป่าเยอะๆไล่มานี่นะคะแล้วก็ด้านนี้นะ ด้านใต้ โรงเลี้ยง สัตว์ โบราณโบราณของ บรรพบุรุษเนี่ยเยอะเลย จ้ะ เนี่ยค่ะอยู่ ลองนี้ ใต้ต้นนี้เอ๊ะอยู่ตรงไหนเออน่าจะใช่ตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ นี่ใช่ค่ะ ก็หลายๆปีแล้วก็ เอามา เพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆจนได้เป็นดงอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านโน้นกัน ภูมิใจ <laughs> ภูมิใจได้เก็บกระเทียมป่า ไปทำอาหารให้พี่น้องได้ชมแล้ว ให้เขาขึ้นมาพร้อมกันเต็มที่ตรงนี้เขียว ปกคลุมมองไม่เห็นดินหรอกจ้ะ ผักกูดก็จ่อคิ้วขึ้นนะคะ ภาวนาว่าอย่าให้เขาขึ้นเร็วจ้ะเพราะว่าเขามาเร็วแล้วไปเร็ว แค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งสิบวันนี้แบบว่าก็แก่แล้วใบเขานะ จากกอเดียวนะ จากกอเดียวค่ะอันนี้ก็คือไม่ค่อยได้เก็บเขาเพราะว่ามันอยู่ ไกล เอ่อไกล ทางนิดนึง <laughs> เนี่ย มันก็เลยขยายขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ หินบ้างใบไม้บ้างค่ะ เอาให้เขาขึ้นอยู่ตามธรรมชาติค่ะ อันนี้เดี๋ยวกอนี้เดี๋ยวเวลาทำอาหารต้องมาเอาละเพราะว่า ต้นใหญ่แล้วจ้ะ จ้ะตอนนี้ก็มางอยหน้าผานะคะเนี่ยเห็นไหม กระเทียมเต็มเลยค่ะ จากตรงนี้เป็นป่ารกๆนะเป็นป่าดงดิบแล้วก็มีหมูป่ามาลงโป่งมากินน้ำ คุณเลมโบ้ ไม่กล้าให้ลงมาค่ะเพราะว่ามันจะมีต้นผักกูด บังอยู่ ผักกูดเนี่ยถ้าขึ้นแล้วแบบพึบเลยค่ะ เคยเป็น ที่เขาเก็บซากปลักหักพังบ้านเก่าโบราณโบราณ กับโรงเลี้ยง แพะอะไรเงี้ยค่ะสมัยก่อนเป็น เกษตรกรเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชผัก หมายรุ่น คุณปู่คุณย่าของคุณเลมโบ้จ้ะ จนผักกาดหอมได้มา แผ้วถางให้ได้เป็นดงกระเทียมป่านี่แหละค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ตัดออกจากรั้วสวนไม่หวาดไม่ไหวแล้วจ้ะ ในเรื่องของฟันสิงโตหรือว่ามัดหลุดโสนะคะเป็นวัชพืชที่ปราบยาก ลากยาว จ้ะตอนนี้ก็มาอยู่ตรงแปลงดอกทิวลิปนะคะพี่น้องมาดู ไม่ได้เข้าสวนสี่วัน เขาก็มาพึบพลับขนาดอากาศติดลบกลางคืนนะคะ มีตุ่นมาทำคุยอยู่ค่ะด้านริมนู้นนะคะ โอ้ย ลมเริ่มเย็น <laughs> นี่จ้ะริมริมนี่จ้ะคุยตุ่นนะคะ ริมริมริมไม่เป็นไรนะเข้าไปกอด้านในก็ต้องกวนให้เขาออกมาจ้ะ ไม่งั้นเดี๋ยวลาก ดอกไม้ลอยขึ้นมาอีก มาไวนะ ใบเลินแบเริ่มแตกแล้วพี่น้อง เราเพิ่งจะชมใบสวยงามเข้าไปเมื่อไม่นานมานี้เอง บอกแล้วอะ ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะ เบ่งบานมาเร็วนะแล้วก็จะไปเร็วด้วย เนี่ยค่ะเลินแบ เราเพิ่งจะชมในช่วงใบไม้สวยงามไป ก้านยังไม่หายไปจากสนามหญ้าเลยจ้ะ เขาก็เริ่มแตกใบใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว ใบไม้สีชมพูบานเต็มที่แล้วจ้ะ มาแต่ดอกไม่มีใบ มาดูนี่จ้าดอกซีเลนนะคะ ที่เราย้ายเข้ามาจากป่าเอามาปลูกไว้นะเป็นดอกสีม่วงนะพี่น้อง เพราะว่าตรงเดิมเนี่ยเขาจะขึ้นบนหินเห็นไหมหอมเคยเล่าให้ฟังแล้ว ต้นเขาก็จะตาย เพราะมันอยู่บนหินเราก็เลยเริ่มปลูกใหม่ ย้ายมาจ้ะ เนี่ยนี่ก็เห็นไหมคะ พร้อมที่จะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือ ต้นแก่เขาค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอาออกค่ะทำมือเดียวเดี๋ยวกล้องหวั่น นี่นะคะไม่มีดอกค่ะมีแต่ ก้านแห้งๆ แต่เราได้ต้นใหม่เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้ใส่ดิน เอ่อ อะไรอ่ะปุ๋ยหมักน่ะคล้ายๆกับว่าเป็นถังเศษอาหารนะคะ เรามาลงเข้าไว้เมื่อปีที่แล้วนะ ใบเริ่มมาแล้วเขาก็จะมาดอกแบบ สีม่วง ดอกซีเลนไม่แน่ใจว่าคนไทยเขาเรียกดอกอะไร ภาษาสวีดิชเขาก็เรียกดอกซีเลนจ้ะ นี่ ดอกไม้ค่ะโอ้ มาสวยเลยค่ะวันนี้ มีหลายต้นหลายพุ่มเลยค่ะสี่ห้าพุ่มนะคะ จากที่ตอนแรกมีพุ่มเดียวค่ะ เขาก็จะ บาน ไปจนถึงนู่นแหละเทศกาลกินไข่หรือว่าวันอีสเตอร์ละพี่น้องบาน สีชมพูเนี่ย พร้อมกับออ ดอกดารารัตน์นะคะ ดอกดารัตน์ดอกดารารัตน์หรือว่าโพสลินยานะคะเริ่มบานแล้วค่ะ ถ้ามีแสงแดดจัดๆนี่แบบว่ามาเหลืองอลามแหละพี่น้อง นี่เริ่มบานเป็น ดอกที่สองที่สามเขาก็จะคอเขาก็จะงุ้มลงแบบนี้นะคะนี่ยังเช้าจากหิมะอยู่เมื่อคืนนี่หนาว อากาศติดลบจ้ะ นี่ก็มาแบบว่า ดอกเยอะ เดี๋ยวมาดู ไฮยาซีนค่ะพี่น้องตะมุตะมิ ทุกๆปี พี่น้องก็จะ ชมว่ามันน่ารักอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ แค่หน่อขึ้นมาก็มีดอกสีม่วงๆมาแล้วจ้ะ แต่อันนี้ผักกาดหอมปลูกนะ ปลูกจากเมล็ดนะคะเนี่ย ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยย้ายมาจากกระถางดั้งเดิมที่เขาทิ้งไว้นู่นแหละทางด้านป่ากระเทียมอ่ะ เราก็ไปเก็บกวาดเพื่อทำป่ากระเทียมแล้วก็เห็นว่ามันมีหน่ออยู่ในกระถางหอมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรค่ะ ก็เลยเอามาลงกระถางไว้พอลงกระถางไว้ ก็เลย จากกระถางแล้วก็มาลง ตรงอ่าเนี่ยค่ะ ตรงแปลงดอกดารารัตน์เนี่ย อ่าตรงกุหลาบ เถาที่แม่ย่าซื้อให้วันคล้ายวันเกิดของคุณลัมโบ้นี่มาแล้วค่ะ ใบเริ่มมาแล้วค่ะกุหลาบเถานะคะเรา ตัด บอนไซเอาไว้เพื่อจะทำค้างให้กุหลาบเถานี่แหละ ค่ะนี่ก็จากสองปีที่แล้วนะปีที่แล้วเราไม่ได้ตัดแต่งบอนไซจ้ะ ปีนี้เราตัดแต่งเขาเนี่ยค่ะ เริ่มมาแล้วจ้ะ ใบกุหลาบ โอ้ยย้อนแสง เห็นหรือเปล่าน้อนี่ ค่ะเนี่ยค่ะบอนไซ ที่เราตัดเขาไว้ค่ะ ตากให้เขาแห้งอยู่ตรงนี้จ้ะ ก็ใช้ประโยชน์ได้ตกแต่งสวนจ้ะ น้องเราจะไปแอบดูน้องปลามาแดงเลย ถ้าเขาไม่หลบซะก่อนนะ ทันไหมทันไหม อ่ามาโชว์ตัวก่อนลูกๆ อย่าหลบ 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 เออ มาโชว์ตัวก่อนค่ะ เริ่มเอาเหยื่อมาให้ค่ะ นู่นมุดดินไปอีกแล้ว เชอรี่ของเราก็โอ้โหเด่นตระหง่านอยู่ข้างโขดหินนี่แหละ เริ่มจะแตกใบแล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ปีนี้หวังว่าเราคงจะได้ เก็บ บ้าง เห็นดอกก็ยังโอเคเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ ต้นที่เราปลูกในสามปีแล้วจ้ะ ปีนี้มีอีกต้นหนึ่งที่ไปตลาดกับคุณเลมโบ้คุณเลมโบ้ซื้อให้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเราหาที่ปลูกค่ะ มาดูระบาเบอร์หน่อยค่ะ ระบาเบอร์หรือบอนเปรี้ยวนะน้องจ๋าดูสิ ก็จะขึ้นมาแบบเนี้ย ปลูกก็ไม่มากค่ะ ปลูกไม่มากเพราะว่า เก็บไว้แต่ละปีก็ยังกินไม่หมด ของปีที่แล้วแบบว่ายังเยอะมากในตู้แช่จ้ะ ใส่แกงเห็ดใส่แกงส้มต้มยำ แทนมะนุงมะนาวประหยัดพอเพียงจ้ะ มาปีนี้น่าจะมาสวยกว่าทุกปีเพราะว่าเราดูแลเขาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ อัด ด้วยน้ำบ่อปลา ไงลูก จะลงไปป่ากระเทียมอีกเหรอ จ้ะคลิปนี้ก็พาชมรั้วชมสวนนะคะอัปเดต พืชผักผักบ้านผักป่า <laughs> นี่แก๊สเลิกค่ะ หอมป่า ที่ได้พันธุ์มาจากคุณคริสเตอร์นะคะ นี่เม็ดเขาร่วงหล่นลงมาเขาก็ขึ้นขยายมาแบบนี้นะคะส่วนนี้ก็จะเป็น กระเทียมนะคะกระเทียมขาวๆของเรานี่แหละ เราลืมกู้เขาปีที่แล้วจ้ะ เขาก็ขึ้นมาใหม่ สาระแหน่หรือว่ามิ้น มาแบบว่า ต้นอวบๆอย่างนี้เลยพี่น้องนี่ขอให้มีแสงแดดค่ะ ขึ้นมาแบบว่า พรึบ จะหวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักมีความสุขไปด้วยกันนะคะที่ คอยติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจจ้ะ ค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ